ไม่พี่พี่เอางี้เอางี้มึงจะให้กูขับไปตรงด้านหลังมันไหมแล้วก็ไปวาง อี เอ็ม พี ตรงนั้นเลย โอเค โอเค เดี๋ยวมึงมึงรอกูเรียกนะเว้ย
ขับไปช้ารอให้แซมได้สัญญาณ ไม่ต้องขับเร็วอ่ะ W แล้วก็ปล่อยอ่ะ
มามามึงเข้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 ามา แล้วมันพังแล้วมันพังฟังกูแล้วมันพังไอ้คุยปากดีไอ้สัตว์ มึงปากดีใช่ปะมึงปากดีใช่ปะไอ้เหี้ยคุยอะไรไอ้สัตว์วิ่งหนีมันหมาดิวิ่งหนีมันหมาดิไอ้สัตว์ คุยตายไอ้กระไอ้กระจอกไอ้เหี้ยกระจอกจัดมึงเนี่ยตัวฟรีเลยไอ้เหี้ยทำโพสตัวฟรีไอ้สัตว์ไอ้คุยไอ้เหี้ยตัวฟรีไอ้สัตว์ฮะมึงตัวฟรีเหรอไอ้เหี้ยกระจอกไอ้สัตว์เอ้ยโง่ ยิงมันตกรถดิมึงยิงมันตกรถดิ มึงยิงมันตกรถเลยพี่เกดด้านหลังพี่เกดพี่เกดแท็ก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 ฟ้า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 ดำพี่ฟ้าดำ เล่นกลางไฟไปมึงไปเล่นกลางไฟแท็กแท็กฟ้าดำยิงให้ผมหน่อย แท็กฟ้าดำแท็กฟ้าดำ โอ้ชนคนเฉยไอ้เหี้ยตรงนี้สู้ไม่ไหวจะชนคนไอ้สัตว์ทุเรศไอ้ทุเรศ ไปเล่นกลางไฟเร็วๆ พี่ต้องไปช่วยเพื่อน มาเล่นกลางไฟมาเล่นกลางไฟเร็วๆเสียซ้ำเสียซ้ำ โว้ยเหี้ยเป็นเหี้ยเลย
ควยเหี้ยดาบเลยเหี้ยเดี๋ยว
ควยอะไรสัตว์ควยอะไรควยแกงก็แตกแล้วควยแกงก็แตกละแกงมึงไงจะแตกละ มึงเปลี่ยนมีดดิกลางไฟเปลี่ยนมีดดิกลางไฟเปลี่ยนมีดฟังหนึ่งกูกลางไฟเปลี่ยนมีดกลางไฟเปลี่ยนมีดกลางไฟเปลี่ยนมีดฟังหนึ่งกูกลางไฟเปลี่ยนมีดเลยกลางไฟเปลี่ยนมีดมึงเอาเพื่อนด้วยกลางไฟมึงเอาเพื่อนด้วยเปลี่ยนมีดแล้วมึงเอาเพื่อนด้วยเปลี่ยนมีดแล้วมึงเอาเพื่อนด้วย กระจอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยฟรี
พี่ตัดนั่นแหละสวย
ควยอะไรควยอะไรมึงควยอะไรไอ้เหี้ยฟอร์ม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 ทำเหี้ยอะไรฟอร์มทำเหี้ยอะไรฟอร์มทำเหี้ยอะไรทำเป็นหรือเปล่ามึงอะ ไอ้ควายฟอร์มทำเหี้ยอะไรกูชุบละกูชุบละ มาเล่นกลางไฟดิ ชี้ชี้ชี้อย่าหม่งชี้ชี้ออกชี้ออกเดี๋ยวพี่ทำให้ชี้ชี้ออก ว่าอะไรมึง กูไอ้กระจอกไอ้เหี้ยฟรีไอ้สัตว์มึงนี่มันตัวฟรีแกงจริงๆเลยว่ะไอ้ควย อุ้มศพดิมึงอุ้มศพด้วยดิ ควยโง่อีกแล้วไอ้เหี้ยกูกระจอกอะมึงอะ เดินมาเต็มกลางไฟหน่อยเดินมาเต็มกลางไฟหน่อย รีบอลด้วยรีบอลด้วยโหลมาจีรีบอลด้วยมาจีรีบอลด้วยแล้วมาจีรีบอลด้วยรีบอลด้วยมาจีมึงรีบอลด้วยนะ มึงอุ้มศพมาด้วย
กูกูโดน ที เอ็ม พี โดน ที เอ็ม พี
ทำมีอะไรฟอร์มมีอะไร
ทำเหี้ยน้องกูไอ้สัตว์ทำเหี้ยอะไร
ทำกลัวอะไร ทำกลัวอะไรสัตว์
ขับรถมีตาไหมสัตว์
เหมือนแก๊งมึงไงควาย
อะไรอ่ะมึงมีตาไหมล่ะไอ้โง่
อุ้ยพี่โทษ sorry พี่ไม่ได้ตั้งใจ sorry จักรจี้หัวใจ โอ้ว้าวว้าว <coughs> พี่กูมา ไม่ไหวแล้วไฟไม่ไหวแล้วไฟไม่ไหวแล้วไอ้ ควายตายเสียงตัด ควายเสียงตัดอะไรสัตว์เอ้ย มึงไปไปปิดไปปิดที่พี่พี่พี่ชาลีหน่อย สองคนสองคน มันมีสองคน อุ้มศพคามือปืนคนคนคนนี้มีปืนนะอุ้มศพเลย ควายมีปากมีเสียงเหี้ยอะไร
ตาเด้งหนอง
มีปากมีเสียงอะไรเอ้ยตัวที
ควาย
มีควายอะไร
จะไปไหนควายเหี้ยไม่เขาโง่ของมึงไอสัตว์ควายมันหายดูไหมเด็กเหี้ย
โอ้ ย เอามียาดิเอามียาดิมึงเอามียาดิ โอ้ยสัตว์โดนดิโดนดิ ไอ้ควายโดนดิไอ้สัตว์ ควายยี่กระจอกจัดเลยแก๊งมึงไหนเหี้ย
ปากนะเหี้ยแก๊งเมื่อจะแตกอยู่แล้วไอ้เหี้ย
ควายโคตรโง่อ่ะโคตรโง่อ่ะมึงดูดิเหมือนตัวตลกอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนตัวตลกอ่ะเหมือนตัวตลกให้กูยิงอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนตัวตลกให้กูยิงอ่ะควายเหมือนตัวตลกอ่ะไอ้เหี้ยควายเหมือนตัวตลกจัดเลยดูดิไอ้เหี้ยเหมือนตัวตลกอ่ะไอ้เหี้ย มึงตลกปะมึงตลกปะพูดดิพูดดิ
ควายแม่งจัดดิ
ควายไอ้เหี้ยเลิกดิเลิกดิสัตว์เลิกดิแล้วคนเดียวเลิกดิเลิกดิว้ายกลัวไม่แก๊งแตกแน่ กลัวมึงแก๊งแตกแน่กูบอกตามตรงเลย ว้ายกระสุนกูเยอะด้วยทำไมกูยิงสองคนอ่ะ เอ้ยเอ้ยเหี้ยโลกเดชสัตว์ เฮ้ยปาโทษมามาทำมาทำแทนปาหน่อย ไปทำไปทำทำไม เอ้ยกูชุบทำไมเนี่ย
เขาพี่เองเขาเขา
พุ่มขยะมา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 หน่อยมาหน่อยมาศพหน่อยกูกูทิ้งไว้กูทิ้งไปเยอะ เอ้ยเอามีดดิเอามีดดิเอามีดดิเอามีดยัดเลยมีดยัดเลยมันโลกแล้ว มาเชมาให้มาเชทำดีกว่าว้ายโดนมาเช เสียงไม่มีแล้วน้องเสียงแหบหมดแล้วน้องชาย โอ้ยโอ้ย คุยตายเหี้ยตายคุยตายกระจอกไอ้สัตว์กระจอก คุยกระจอกคุยกระจอกจัดนี่กระจอกจัดเออน้องพี่ขอพี่ขอไอ้ตัวนี้พี่ขอเลย อีเจนี่พี่ขอเลย
อีแจ็คอีแจ็ค
<laughs>
กูขออุ้มหัวชมพูได้ปะ
ฟังก่อนฟังก่อนกูพี่เขตลาเล่นไม่อุ้มตัวเลยนะกูพี่เขตลาเล่น
ใครห่ออย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่ออย่าเพิ่งห่อ
นะซ่อมรถนะซ่อมรถก่อนนะเดี๋ยวกูจะสั่งปล้นซ่อมรถก่อนซ่อมรถซ่อมรถให้หมดก่อน ใจเย็น
ไปไหนวะ
อาชีดีไปเอาศพกับอาชีดี
ใจเย็นเว้ยฟังฟังฟังแค่กูคนเดียวพอซ่อมรถซ่อมรถ
มีใครอุ้มไหมไอ้เหี้ยมึงมาเอาศพอาชีดิ
ไม่ไม่ต้องรีบพี่มันต้องเรียกมันต้องเรียก
เย็ดเย็ดนายแม่งเท่ว่ะ นายแม่งเท่จัดอะ เท่ก็เท่อะ วีบอวีบอวีบอ แม่งตัวตลกจัดเลยว่ะไอ้เฮียแก๊งเฮียนอะไอ้ควยกูรู้จะเก่งไอ้สัตว์เอ้ย ตัวหม่งชั้นดีอะน้องชาย